จุฬาฯ สถานีความรู้ CU Station สวัสดีครับ วันนี้รายการจุฬาสถานีแห่งความรู้ CU Station พามาไกลกันถึงจังหวัดน่านเลยล่ะครับ เราจะมาติดตามความรู้ดีๆ กันที่สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร Chulalongkorn University กันครับ คนที่นี่เขาพากันรักดิน เพื่อลดโลกร้อนด้วยถ่านชีวภาพไบโอชา จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ที่นี่เราจะเน้นด้านการปฏิบัติเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เนื่องจากในพื้นที่เมืองน่านเนี่ยค่ะมีการปลูกข้าวโพดเยอะ แล้วก็จะมีเศษวัสดุเหลือใช้ก็คือซังข้าวโพด ดังนั้นก็คือเราก็จะนำซังข้าวโพดที่มีมาเนี่ยค่ะเอามาเผาทำให้เป็นวัสดุไบโอชา
ไม่ว่าจะเป็นซังข้าวโพด กิ่งไม้จากการตัดแต่งกิ่ง หรือแม้กระทั่งฟางข้าว เราก็สามารถนำมาใช้ทำถ่านชีวภาพ หรือไบโอชาได้หมดเลยล่ะครับ
เนื่องจากว่าไบโอชาเนี่ยค่ะมันจะมีลักษณะเด่นของมันคือจะมีความพรุนตัวสูง ซึ่งลักษณะนี้จะทำให้มันสามารถดูดซับความชื้นแล้วก็น้ำไว้ในดินได้นาน ตัวมันเนี่ยกักเก็บธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชอะค่ะไว้ให้กับพืชได้ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ย ตัวไบโอชาสามารถดูดดูดซับธาตุอาหารไว้ไว้ได้ แทนที่มันจะชะล้างไปกับน้ำค่ะ ตอนนี้นิสิตของสำนักวิชาก็ได้ผลิต ผลิตภัณฑ์ไบโอชา ซึ่งมีชื่อทางการค้าว่าผลิตภัณฑ์มิตรดินนะคะ เพื่อนำจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจและเกษตรกรที่ต้องการนำไบโอชาไปปรับปรุงดิน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน ต้องติดตามกับ จุฬา สถานีความรู้ CU Station สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Chulalongkorn University จุฬา หนึ่งร้อย ปี เสาหลักแห่งความรู้คู่สังคมไทย